สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องนาน่าก็มาปลูกมันที่สวนมันของเรานะคะ สวนที่ใกล้ๆฟาร์มอะค่ะ ฟาร์มอยู่ตรงนั้นค่ะ
หน้าเขาตัดมาแค่นี้เองไอ้เรานี่ตัดมาซะเยอะเลย
และ
มันของเรามันก็จะหัวใหญ่แล้วก็ยาวแล้วก็
สวัสดี
ดกอะค่ะ แล้วก็แป้งดีด้วยนะคะ มาดูวิธีปลูกของเรานะคะ เคยถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่หนูอะเขียบผิดหมดเลย
ยกร่องธรรมดา แล้วก็เสียบ ค่ะประมาณสัก
ครึ่งเมตร
ครึ่งเมตรค่ะครึ่งเมตร ยกร่องไปด้วยนะคะ ดินจะได้ไม่แห้งค่ะ อันนี้ก็คือ พันพวงเพชรที่ดำคือพันพวงเพชรบ่ ขายลำเท่าไหร่ โอ้อันนี้เขาขายลำละบาท
กันแล้วก็เกษตรศาสตร์
อ๋อเหมือนกันกับเกษตรศาสตร์ เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าพวงเพชรคืออะไรเนี่ยไปจากมือมันออกหลากแบบนี้
ที่เหมือนนึงได้อย่างมันรถเนาะ
เอาใส่ชูรสน้ำบ่
รถเอ็มร้อย
ไม่ใช่น้ำยาเร่งรากบ่
น้ำยากระใส่
<laughs> บอกสงสัยชอบกินชูรส ก็เลยออกดีอาซี่มือติ
สี่หมื่นเนี่ย
ซี่มือโอ้ สงสัยชอบกินชูรส
เอ็มร้อย
ชูรสกับเอ็มร้อย โอ้โหล่องอะค่ะล่องใหญ่มากตัวนี้พ่นปุ๋ยค่ะ เนี่ยค่ะปุ๋ยของเราใช้ 46 00 แล้วก็ สูตร 15 15 ค่ะ ให้ปุ๋ยนะคะบำรุง ปุ๋ยรองพื้นค่ะปุ๋ยรองพื้นปุ๋ยบำรุง ที่จะเป็นเม็ดสีน้ำตาลนะคะเป็นสูตร 15 15 แล้วก็เป็นเม็ดสีขาวๆ เม็ดสีขาวน่าจะเป็น 46 00 ค่ะ พอพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมายกร่องแล้วก็ ปลูกทันทีนะคะดินมันก็จะยังไม่แห้ง ค่ะ เรามาปลูกตอนเย็นค่ะเราจะใช้คนไม่เยอะนะคะในการปลูก เราจะใช้คนเนี้ยค่ะ2 คน 3 คนนะคะเราจะปลูกกันเองที่เราได้กำไรก็เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะเราก็มีการบริหารจัดการใช้คนน้อยค่ะ เอารากไม้ออกก่อน3 สอบ อันนี้ใส่ก็ใส่จักสอบ นั่นนะไม่ทันพี่หมีแล้วลูก
แม่
เอ๊ะมันจะมีนอขึ้นนี่นั่นเด้
มีหน่อขึ้นอยู่ค่ะ
นอมันขึ้น
การที่จะปลูกมันให้ได้ผลดีนะคะก็อย่างที่บอกว่า1พันธุ์จะต้องดีด้วยนะคะปีนี้เราก็เอาพันธุ์อื่นมาทดลองด้วยนะคะ ก็คือพันธุ์อีดำหรือพวงเพชรนะคะคุณแม่ก็ไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะไปหาดูอีกทีแป๊บเดียวค่ะเราใช้เวลาในการปลูกไม่นาน นะคะนี่ประมาณ5 โมงกว่าแล้วค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฟาร์มนะคะ ฟาร์มหมูค่ะไปดูฝั่งทางนี้นะคะตรงนี้เรา ทำหรือยังคะลูกการยกล่องก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่สะดวก ทำไมยกล่องขวางแบบนี้เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับทางน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ประมาณ10 กว่าไร่นะคะใจ ทีเกิน ครึ่งเมตร
นี่ค่ะร่องประมาณครึ่งแข้งน้องนาน่า
จะเหยียบไอ้ข้างบนเพราะว่าดินจะแน่นค่ะแต่สักพักหนึ่งดินก็จะยุบนะคะอีกเกินนะถอดออกอันนี้ขยับมาอีกนิดนึง ประมาณครึ่งเมตร อันนี้ก็ห่างกันเกินนะครึ่งเมตรครึ่งเมตร นี่ประมาณนี้ อันนี้ดึงออกเลยตัวนี้ ตัวนี้ออก ขยับมาอีก โอเค ถี่เกินแล้วมันจะทำให้ หนา ไม่เคยปลูกค่ะบางคนไม่เคยปลูกเอาพอแล้วตรงนั้นโอเค อันนี้พันธุ์เกษตรศาสตร์นะคะ แต่อันนั้นพันธุ์อีดำฝั่งโน้นนะคะที่มันเหลือมากี่ถุงไม่รู้นะเขาเป็นพันธุ์อันนั้นนะพันธุ์อีดำ พันธุ์พวงเพชรฮะ
6 ถุง
6 ถุงหัวดีนะตัวนั้นนะ แต่เขาไปปลูกฝั่งโน้นอันนี้ห่างกันเกินไปนะกับประมาณ ขยับมา โอเคพอตรงนั้นไม่ต้อง เอาตัวนี้ขึ้น โอเค พอแล้ว จริงๆเอาตัวกลางออกเลยนะโอเคนั่นแหละ ไม่ต้องขนาดไม่ถึงขนาดต้องว่า โอเคนะพอแล้วนะเอาตรงกลางออกตรงกลางออกเลยนี่ถี่เกินไปค่ะเลยต้องมาดูใหม่ ไม่ต้องขยับเลยใจ หยุดแค่นั้นแหละคือไม่ต้องเอามากมายขนาดนั้นนะ นี่อันนี้แค่ฟุตเดียวเองอ่ะมันถี่เกินไป ยกตัวนี้โอเคพอแล้วไม่ต้อง ไปเลย เห็นไหมแค่ทับฟุตเดียวเนี่ยเอาออกเลย ถูก ถ้ามันถี่เกินไปมันก็ไม่ดี นะคะมันจะดินยังไม่แห้งอันนี้เขาทำตอนไหนตอน อะไรนะ
เบิ่งดู ดูเป็นอยู่
เขาบอกว่าอะไรนะเอาตามันลง
ดู ตาหน่อย
ตามันยังไง
นี่ไง อัน
แล้วทำไมตัวนี้มันไม่มีไม่รากงอกอ่ะ
นี้ไงที่มันจะแตก ขึ้นมาแบบนี้
อันนี้กี่วัน
อันนี้หม้อวาน
เอาแล้วทำไมไม่เอาที่นานๆมาล่ะ
โอ้ มันไอ้นี่อยู่ในกระสอบ
เอาก็กระสอบก็ต้องเอาตัวนั้นแหละมา เดี๋ยวจะได้มาซ่อมแซมนะถ้ามันไม่ขึ้นนะ ถี่เกินไปนะคะอันนี้ประมาณแค่ฟุตเดียวเองถ้าถี่เกินไปแล้วมันจะได้แต่ ต้นค่ะ ต้องกะประมาณสักครึ่งเมตรนะคะ ครึ่งเมตร อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ก็คือเป็นของแปลงเดิมเนี่ยค่ะ โอ้หมูหิวใครอยู่เข้าไปทำงานหรือยังใจ
ทำแล้ว
โอ้
เมื่อเช้าก็ให้ปลายไปกับเขา
ไปไหน
ไปโรงเรียน
อ๋อรถยังไม่มาใช่ไหมดินอู้ดิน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  ไถสองรอบมาปันอีกบ่อันนี้เราปลูกวันที่1นะคะ กูก็กันยาตุลาพฤศจิกาโอ้มันจริงๆมันเราเนี่ยประมาณแค่10 เดือนเองนะคะ เพราะว่าเราปลูกในช่วงนี้แหละค่ะ แตกยอดแล้วนะคะ ดูดินค่ะดินเราจะดีมาก
ต้องจ้งไว้ปลาหลายเจ้ากันหัวงานน้ำซื้อกันเจ้ากันแตงนั่นเจ้ากันไม่ได้นั่น ว่าขยายเจ้ากันหลาย
ไม่ช่วยเหรอลูกไปช่วยพี่หมี อาเสียบเลยค่ะ การที่จะปลูกมันให้ได้ผลดีนะคะก็อย่างที่บอกว่า1พันธุ์จะต้องดีด้วยนะคะปีนี้เราก็เอาพันธุ์อื่นมาทดลองด้วยนะคะ ก็คือพันธุ์อีดำหรือพวงเพชรนะคะคุณแม่ก็ไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะไปหาดูอีกทีว่าอีดำหรือพวงเพชรมันคืออะไรอะนะแป๊บเดียวค่ะเราใช้เวลาในการปลูกไม่นาน อะไรคะ มันเป็นสีดำเขามาเรียกว่าพันธุ์อีดำอีดำจะเป็นพันธุ์สีดำบ่ อ๋อลำก็จะเป็นสีดำคือกัน
ผมก็ได้มาคือกันก็ได้มาแต่ทางเหนือได้มาแต่ทางเหนือ
อ๋อ ได้มาจากทางเหนือ ถึงตรงโน้นหรือยังคะลูก
พี่มีเสียง
อ๋อพี่มีเสียงให้
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ